สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมทิดเกียรติจากช่องอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเมืองนะครับ สุดยอดไอเดียนะครับ ไอเดียโคกหนองนาแบบใส่งบประมาณว่าหลายนะครับสิเอิ้นว่าโคกหนองนาก็ได้ หรือว่าแบบใดก็ได้นะครับ ซึ่งเดิมที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นานะครับ มีเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับเป็นดัดแปลงนะครับ ดัดแปลง ไอ้คล้ายๆครับเป็นโคกหนองนานะครับ พาพี่พาน้อง มาเมืองนะครับ พบเกษตรกรท่านนี้นะครับหากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ อยากจะใส่ไอเดียแบบนี้นะครับ มาดัดแปลงพื้นที่นาของท่านได้นะครับ ลองไปมึงนะครับ พอดีเพิ่นกำลังอยู่นี่พอดี สวัสดีครับ คุณไพฑูรย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังน้อนี่น้อ
โอ้ยลกกาแล้วก็เลยมาให้เหยื่อปลาก่อนที่เข้าบ้านเถอะเนี่ย
โอ้ให้เงี้ยปลาอันนี้เลี้ยงปลาหยังแน่ครับนี่
กะปลานิลแน่ปลาดุกแน่ปลาอย่างก็ปลาหมออันปลาหมอใหญ่เขาอันไหม
ปลา ปลาหมอเทศ
ปลาเข็งใหญ่ไหม
อ๋อปลาหมอไงนะครับ เป็นหมอปลาหมอเทศนะครับ พี่น้องนี่ลูกปลาครับ ลูกปลาอันนี้ปลาเพิ่งปล่อยบ่ครับนี่
เดี๋ยวจัก2-3 เดือนหรอมั้ง
โอ้มีหอดปลาดุก
ประมาณ
บ่อนในแง่นี่คือที่ปลาดุก
มีหน้านี่ละ พอเฮ็ดหยังแล้วก็
ครับ
มีหน้าเริ่มมีหน้าแล้วก็ได้เริ่มลงเฮ็ดในนี่ว่าง
ให้ถามเนี่ยนี่อยากให้พี่น้องได้มึงไอ้กับโมเดลที่เฮ็ดขึ้นไอเดียเฮ็ดขึ้นนี่ใช้งบประมาณหลายปานใดครับนี่
อันบ่หลายหรอกครับเฮาก็เอาพวกง่ายๆมันเป็นทีหน้า กับว่ามันเป็นทีต่ำทั้งทีน้ำไหลมาจากด้านเทิงเขามานี่เฮาก็เลยแค่ ดันให้ขึ้นเป็นคู่ซื่อๆ
ดันขึ้นเป็นคู่ใส่รถไถนี่บ่ครับ
ให้เป็นคู่รถไถเจ้าของมันเอิญของมีรถไถพร้อม
อ๋อ
ก็เสียแต่ค่าน้ำมันเจ้าของเขาเอง
ดันขึ้นเป็นคู่ทางพุ่นก็เป็นร่องคางนะครับ
ร่องทาง
ตรงนี้ก็เป็นร่องกลางไว้สำหรับปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ
สำหรับมีเวลาบางแรกๆก็มีข้าวโพดมีหยังอยู่แต่ว่าตอนนี้มันค่ายากหน้าก็เลยบ่ค่อยได้ดูแลปานใด
ครับช่วงว่าหันมันเป็นลงไฮลงหน้านะครับ มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลานะครับ
ก็เลยแต่มาเบิ่งแท้ๆก็มาเอาอาหารซื่อๆ
เดี๋ยวหลังจากเสร็ จภารกิจการดำนาทำนาแล้วก็สิมีการปลูกพืชชนิดอื่นทางพุ่นก็เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะกว้างกว้างขนาดประมาณจักเมตรฝั่งพุ่น ระยะกว้างของคู่
ซ้ำๆกันซ้ำนี่แหละมันก็ประมาณเนื้อที่ล็อกนี่ประมาณไรอยู่ดอก
อ๋อ ประมาณ2 เมตร3 เมตรนะครับ คู่ฝั่งขวาซ้ายนะครับ
คือกันกว้างๆแบบย่างเข้าย่างได้สบายได้ล่ะปลูกของได้
ตรงกลางนี่ก็ประมาณ 4 เมตร4
ไปทำเป็นหยังได้เลย
ถึง 5 เมตร พี่น้องสามารถปลูกพืชอย่างอื่นได้นะครับ หลากหลายนะครับ ส่วนทางนี้เพิ่นกระดานขึ้นมามันเป็นไอ้ว่าจะเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงอิหยังแน่ในนี่ครับ
ลืมมีปูน้ำครับล่าสุดเนี่ยได้บักหอยหน้ามาปล่อยใส่อยู่
โอ้หอยหน้ามาปล่อย
บักหอยหน้าตลาดเราซื้อมาลองปล่อยเบิ่ง
ซื้ออันใดมันมากครับ เป็นพ่อพันธุ์
ซื้อบ่แม่นพ่อพันธุ์ดอกไปตลาดพ่อข้างทางว่าบักหอยหน้าก็ซื้อมาต้มกิน ก็เลยหาแบบหน่วยงามๆมาเข้ามาปล่อยไว้
บัดนี้มันแพร่ไปครับนี่มันออกลูกออกเต้ายังหอยนานี่
หอยนานี่ย่างอยู่ดอก
เตี้ย
แต่ว่าทั้งเครื่องมันมีอันบอกหอยปังเอาไข่มาพอออกกันละ
โอ้ซื้อไข่มาเพาะ
จำมือเขาแล้วเอาไข่มาพอเอง
ครับ ฟังนี่ก็เป็นปลาคือกันตัวนี้ปลาอีหยังฟังนี่
ปลามันก็ดีปลาก็คล้ายๆบ่อเดียวกันนี่แหละมันก็มี ช่องน้ำมันแล่นทะลุกันได้อยู่
อันนี้ บ้านเขาดำเขาไว้เพื่อให้เป็นที่พักอาศัย
เดี๋ยวมันเกิดมาเองมันดอกครับ
มันเกิดมาเองมันเป็นพื้นที่หน้าเก่านะครับ
หน้าเขาบ่วานไป มันเกิดเพราะเด็ดปลา แล่นเพียงแล่นต้นนกนะ ย่ามนั้นเขาก็บอกว่าสิเกี่ยวดอกว่าให้ใส่ว่าให้ปลาให้ยังไม่ได้กินเอา
ครับ ส่วนตรงกลางนี่ก็มีเวลากับปลูกพืชไปกินนะครับนี่ก็เป็นผักบุ้งแก้วนะครับพี่น้อง
ผักบุ้งกับพี่กำลังไปเอามาแต้ม
ผักบุ้งนะครับอันนี้ถ้ามีเวลาสามารถปลูกได้ครับเพราะพื้นที่ตรงกลางที่เพิ่นดันเอารถไถดันมาจากทางขอบนะครับ ก็ตามที่คำนวณด้วยสายตากับประมาณ4 เมตรถึง5 เมตรนะครับ สามารถปลูกพืชนะครับไว้กินในครัวเรือนได้สบายนะครับ
มีเวลาเฮ็ดมันก็สิดีกว่านี้อยู่แต่นี่เฮ็ดให้บอกคนจากเฮ็ดเสียงเวลาบ่ค่อยมีปานใด
ครับ อยากเฮ็ดนะครับ
จากเฮ็ดบ่ค่อยมีเวลา
พี่น้องท่านใดสนใจลองเฮ็ดมึงนะครับใส่รถไถคูโบต้าเติมน้ำมันคำผู้ใดมีรถไถเจ้าของนะครับ
หลายอย่าง ลืมบอกอยู่ฟังค่าน้ำมันผมเบิด ประมาณ3ไร่ผมเบิดประมาณ 2,000 นะครับเรื่องค่าน้ำมันน่ะ
ค่าน้ำมันก็ถือว่าบ่แพงถือว่าบ่หลายนะครับ
ผมดันไปไกลนะครับ ที่ทั้งเบิดดันประมาณ3ไร่พุ่นละทั้งใต้ผมก็เฮ็ดหน้า
ทั้งพุ่นกระดันไว้คือกันไปสิพาพี่พาน้องไปมึงนะครับ
ว่าจะหาปลามาปล่อยอยู่
อยู่นี่ปล่อยปลาปล่อยปูปูก็มีเนาะ
ปูก็มีปูประมาณ300ตัวผมปล่อยตรงนี้เบิดละ
มันเป็นแหล่งธรรมชาติทุกอย่างแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าธรรมชาติ
กบก็มาปล่อยไป กบธรรมชาติคือบ่ได้ไปซื้อเขามานะหาไปหาเองเข้ามา
กบไปไต่มาปล่อยนะครับมันก็อยู่นี่บ่ไปใส่เบิด
น้อยๆก็นะมาปล่อยอยู่นี่
นอกจากเพิ่นดันเป็นคู่แล้วนะครับเพิ่นก็เอากระเบื้องนะครับหาซื้อกระเบื้องที่เขาโละทิ้งนะครับกระเบื้องเก่านะครับ
เรื่องเก่าของเขา
ครับกระเบื้องเก่ามาฝังนะครับเพื่อบ่ให้สัตว์เลี้ยงเฮานะครับออกนะครับก็ถือว่าไอเดียดีนะครับ นี่ครับพี่น้องครับตรงกลางคู่นี่ก็ปลูก บ่ว่าสิเป็นของอยู่ของกินนะครับช่วงนี้เพิ่นก็บอกไปนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงดำนาบ่ค่อยมีเวลาดูแลปานใดนะครับ
เดือนแล้วว่าได้มาดูแลก่อนแล้วเฮ็ดหน้าโพด
ก็ปลูกผักอีตูปลูกผักมะเขือไว้กินนะครับ ส่วนพี่น้องปลาหน่อยมันกำลังมา แดดลมลมตกกำลังมานะครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับสามารถ บ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับเอาไปเฮ็ดได้นะครับใส่รถไถคูโบต้าดันขึ้นนะครับ
อันนี้กำลังร่องอยู่อยากให้หน่อไม้หวานมาปลูกมันสิเกิดว่าเกิดก็หน่อไม้เจ้าของเองมาลองเสียบเบิ่ง
เสียบลงเลยเตะ
อันนี้ตัดมา ตัดแขนงที่เป็นหางมาเสียบแต่ก็เกิดจะอาจเสียบ่รอดแต่ว่าด้วยพี่ตัวนี้ก็จะรอดแค่นี้
ก็ต้องลองมึง
เงานี่ขุดจากเงามันมาเลยครับขุดเอาต้นมันมาเลยนะแต่ว่าต้นนี้ก็จะรอดแล้วออกแล้ว ไม้หวานเฮา
เป็น ไผ่หวานตัวนี้
ไม้หวาน
ครับพี่น้อง ปลูกแนวอยู่แนวกินอันนี้ต้นนี้ยังนี่
อันนั่นบักกอกน้ำ
บักกอกน้ำนะครับนี่กับ
เพราะว่ามันเขาว่าน้ำมันต้องอยู่ใกล้น้ำได้ก็เลยทั้งต้นสโหนกำลัง
ส่วนทางนั้นก็เป็นต้นสโหนนะครับว่าเป็นดอกไปยังมากก็สามารถ
สโหนใหญ่สโหนใหญ่
เจ็บไปพัดเจ็บไปแกงได้นะครับสโหน
เคยเบิ่งใน YouTube ก็ว่าไอ้ยังก็คำมันใหญ่แล้วสามารถเอาเห็ดมาเพาะได้นะเห็ดตับเต่าเห็ดจังเฮา
เป็นไอเดียโคกหนองนาแบบ คิดสร้างสรรค์ขึ้นเฮ็ดเองนะครับ บ่ได้ใส่ลงทุนหลายคือเพิ่นเฮ็ดนะครับใส่แมคโครขุดวนไปวนมานะครับอันนี้ใส่ภูมิปัญญานะครับของเจ้าของ
คือบอกว่าผมมีน้ำบาดาลลงตลอดนะครับคือว่ามันมีน้ำโคกๆจังซี่บ่แม่นนะครับมันผมใส่บาดาล
อ๋อนี่ใส่ระบบน้ำบาดาลแต่
มาจากลงเลย ครับน้ำบาดาล
อ้วนพี่น้องครับ แหล่งน้ำเพิ่นสิมาจากทางป่ากล้วยผมครับหลังคาสีขาวเพิ่นเจาะน้ำบาดาลนะครับ
น้ำบาดาลก็ออกมาตลอด
เพิ่นก็สิปล่อยน้ำมาถ้าสมมุติว่าน้ำมันแห้งนะครับปล่อยมาให้มันมีความชุ่มชื้นตลอดนะครับ มุงยังไว้นี่ดำๆนี่
ตั้งแต่ปล่อยปลาเลี้ยงใหม่ๆเหมือนปลาหมอใหญ่ใหม่ๆเลย
อ๋อให้เป็นที่พักอาศัยเขา
ให้มันตัวบอลเขามันหน่อยๆเนาะ ก็ให้มันมีเต้าห่มแต่เลย อันนี้มองเอา
แม่นยังล่ะนี่
หอยมาเพาะ
โอ้มองเพาะหอยเตะ
บอกหอยอย่างเงี้ยเอาไข่มาเพาะที่ว่านะ
หอยปังที่ว่าเตะ อ๋อตอนนี้ไข่
ว่าตัวหอยปัง
มันบ่อหรือว่าปานนี้
บ่แล้วนี่ตัวนี่รุ่นๆจังซี่แล้วนี่ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเริ่มไต่ออกทั่วบ่อแล้ว
อ๋อ เออนี่พี่น้องหอยปังเพิ่นเพาะอันนี้ก็ไข่ลูกหอยปังตัวนี้ดำๆนี่
ย่านเป็นลูกหอยจูบในเนื้อดินเขาเองดอกหัวคือกันตัวนี้
เตะ หอยปังหอยปัง
อันนี้พ่อจากไข่ครับประมาณ ไข่มาประมาณวันที่13วันที่10พฤษภาเลยไข่มา
10 พฤษภาอันนี้ก็ประมาณ
ตอนนี้ก็ 20กว่าแล้ว
ก็
เอามาพอก็เกือบพอเดือนนี้ก็จะออกได้ครับ
ครับ ซื้อไข่มาเพาะนะครับไข่
คือไข่มาพอเอง
นี่ลักษณะหอยปังครับพี่น้อง ขอโทษด้วยพี่น้องซุ่มกล่องกันเด้อ
มันเริ่มไต่ออกไปหากินในบ่อแล้วล่ะมันบ่ได้อยู่หม่องเดียวแล้ว
นี่ครับเพาะไข่ครับนี่กำลังเริ่มใหญ่แล้วซ้ำนิ้วก้อยแล้วนะครับ
ไข่
ส่วนตัวน้อยๆนี่มันก็น่าจะเป็นหอยจูบ
มันจะเป็นหอยจูบเกิดจากขี้ดินเขาเองดอกมูนี่พอบ่ได้มาปล่อยในบ่อนี่เลยหอยจูบ
หอยจูบ บ่ได้ปล่อยเต็ม
บ่ได้ปล่อยจากบ่อนี่เลย
แสดงว่ามันยังเข้าง่ายเนาะหอยจูบอีหลีตัวละ
อาจ จะอยู่ในดินเขานี่แหละ
หลงเหลือจากธรรมชาติโอ้เดี๋ยวมาขอไปเป็นแนวอยู่เด้อดิ
หลายคนเป็นว่าดำ เต็มอันนั้นอยู่มันเกิดมาเองมันจากขี้ดินเลย อันบ่อนั่นกับบ่อนี่ผมมีท่อน้ำทะลุมาหากันได้เลย น้ำระดับเดียวกันน้ำเพื่อให้หลายผมให้ออกมาพี่ ผมวางท่อไว้
คือ เห็นมันทะลุกันนะครับอันนี้บัวเอามาปลูกหรือว่านี่
ผมไปเอามาปลูกครับ
บัวแดงนี่เขาว่าปลูกยากกันในกันคนปลูกบ่เป็นกับบ่ติดเอง
จากแล้วผมเอามากับแค่ ขุดลงเอาดินโอบเงาก็ไว้มันก็เกิดได้เองมัน
คือต้องการให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับมันเป็นธรรมชาติที่สุด
ให้ หอยมันมัก
เพราะว่าสิ่งที่เฮาเลี้ยงนะครับโดยเฉพาะหอยปังเด้อพี่น้องหอยปังสิมักบัวแดงนะครับบัวแดงกับแหนนะครับ
ก็เลยว่าปล่อยให้มันจังซี่คือบ่ว่าให้มันหกเลยว่าปล่อยให้มันหกจังซี่เลยนะ
อืม
เพราะว่าทั้งนี้มันเป็นผ้าเขียวกั้นมันพอได้ตันอันนี้เครื่องกันต้น
ครับ
มันยังมีกบในบ่อนี่หลายตัวอยู่
กบที่มาปล่อยนะ
ผมมาปล่อยทะลุกันมาได้
อืม
นี่ก็น้ำทะลุตะฝุ่นมาก็ลงมาปองนี่
ครับ
ไปหาหน้าดำ
ก็คือให้มันทะลุออกมาเนาะครับเนาะถ้าเราต้องการปิดเราก็แค่เอาดินมาอุดไว้
ปิดได้ ปิดได้
นะครับดินมาอุดไว้
เพราะตอนนี้บ่ได้ฝังท่อแต่เป็นทางน้ำซื่อ
ครับ นี่ลงไปนี่ก็เป็นที่นานะครับหน้าดำนี่เป็นกำลังดำได้ประมาณจักมือแล้วนี่
มาหาหน้าดำ มัน2 อาทิตย์ละมั้งดำได้นี่
ประมาณ 2 อาทิตย์กำลังแตกยอดนะครับกำลังงามเลยนะครับ
แต่ว่าเขาขึ้นสูงปุ๊บก็จะไปหาปลานิลมาปล่อยใส่แอมหาเพราะว่าผมนี่แอมกระเบื้องมาท่านแล้วมาสิแอมต่อไปคุณอยู่
อืม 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 แอมไว้ปล่อยปลาในไหนาแล้วเนาะเพราะเขามีน้ำอยู่เขามีน้ำอยู่จังใดก็ได้
แอมไปก็จะเอาปลาลง ไปลงให้น้าเลยเพราะยังเขาเกี่ยวเขามืออยู่แล้วนะบ่เอารถลงอันนี้สำหรับเป็นเขาพัน
อืม อืม
ที่ดำหน้านี่บ่แม่นมันเด้ต้องการเขาพันซื่อ
อืม นี่ครับพี่น้องครับสำหรับไอเดียนะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่บ่อยากลงทุนใส่งบประมาณหลายนะครับที่เพิ่นเฮ็ดกันโคกหนองนาใส่งบประมาณกันบางคนหลักแสนนะครับเฮ็ดวนไปวนมาใส่แมคโครนะครับลงทุนหลายนะครับ อันนี้เขาเฮ็ดแบบใจรักนะครับใส่แค่แรงงานเจ้าของ
แค่น้ำมันรถไถกับบ่เท่าใดแล้วกับค่ากระเบื้องก็แค่ละ5 บาท 6 บาทซื้อต่อเพิ่นมา
ครับ คือลงทุนบ่หลายนะครับถ้าเป็นน้ำมันดันพื้นที่นี่ก็เบิดอยู่ประมาณ 2,000 นะครับเป็นรถไถคูโบต้ารถไถเจ้าของนะครับ
พันนี่ละ ค่ากระเบื้อง แค่ละ5 บาทซื้อของเก่าเพิ่นมาเลย
เดี๋ยวครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยาก ใส่ไอเดียแบบนี้เฮ็ดบึงนะครับบ่ต้องไปเฮ็ด แบบโมเดลแบบหรูหรานะครับแบบนี้กับพ่อมีอยู่มีกินแล้วนะครับถ้ามึงตอนปลามันใหญ่ขึ้นมาบักหอยมันใหญ่ขึ้นมาหรือว่าอีปูกบนะครับถ้ามึงนะครับตัวนี้สิสร้างต่อยอดให้ครอบครัวได้นะครับ สามารถเก็บผลผลิตตัวนี้ไปขายในหมู่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าขายส่งตามทอดตลาดก็ได้นะครับก็รอให้มึงนะครับรอมึงตอนนั้นนะครับเดี๋ยวจะพาพี่พน้องมามึงนะครับ
มาคำผลเบิดกันมาแต่เบ้นมื้อนี้สิเห็นน้ำมันไหลระบบน้ำมันไหลลงอยู่ครับครับแล้วแตกมันเบิดแล้วน้ำเลยบ่ได้ลงบ่ให้เห็น
นี่ให้พี่น้องมึงมุมกว้างนะครับเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากเอาไปเฮ็ดนะครับ ตรงกลางนี่ก็เป็นคู่กลางนะครับสามารถเดินผ่านปลูกผักปลูกมีปลูกของอยู่ของกินได้
เดินอ้อมนี่ครับย่างอ้อมในเบิดเลยเนี่ย
คือทั้งหมดคือเดินอ้อมกันได้นะครับ
ทะลุหากันเบิดอยู่
ครับ สี่พี่น้องที่เป็น2 บ่อ 3 บ่อ 4 บ่อก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่พื้นที่พี่น้องทั้งหมดทั้งมวลก็จะเริ่มนะครับให้น้ำมันทะลุกับหากันนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับเพื่อที่เฮาที่ได้ มีวิธีการจัดการน้ำให้มันง่ายนะครับ หากพี่น้องท่านใดมี ระบบน้ำนะครับน้ำบาดาลยิ่งดีเลยนะครับยิ่งดีเลยครับขาดไม่ได้ครับสำหรับการเฮ็ดเกษตรน้ำคือปัจจัยหลักนะครับ
ยามคืนเนื้อปูมันจะออกมาไตให้เห็นแต่ยามเว้นก็คือว่าล่ะ
ยามคืนแล้วเนาะปูเนาะ
ปูมันจะออกยามคืน
ถ้าเลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติจังซี่ทุกอย่างครับพี่น้องครับมันที่เฮ็ดให้ สิ่งที่เฮาเลี้ยงใหญ่ไวนะครับใหญ่ไวแล้วก็มีความสุขเวลาได้มามึงเวลาได้มาให้อาหารนะครับ ที่ติดอยู่หรือว่าต้นนี้ไผ่หวานต้นนี้เดี๋ยวมึงสีแล้ว
ติดแต่ว่าจะติดใหญ่บ่ใหญ่บ่ฮู้เพราะว่ามันเป็นแค่แขนงมาเสียบแต่ว่า
บักเขือนี่ก็
ติดทั่วเลย
บักเขือนี่มันก็ได้อายุหลายได้พี่น้องนี่เพิ่นปลูกไว้แตะโดนแล้วมันเจ็บ
ตั้งแต่พุ่นละมันก็ได้
กินเจ็บขายหลายรอบแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนดำหน้าพุ่นนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จก็คือสิมีเวลานะครับมาดูแลในส่วนนี้
มาดูแลเอาไหมเพราะว่าเริ่มว่างๆแน่แล้วเริ่มมีเวลาเป็นของเจ้าของแล้ว
ครับ ครับนี่ก็เป็นปลาเด้อวันเงี้ยปลาให้พี่น้องมึงดูมันเป็นลักษณะใดปลานี่ นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับเมืองปลานะครับที่เป็นกำลังวานนะครับ นี่ครับ
ปลามันก็หลายไส้หลายรุ่นครับรุ่นใหม่รุ่นเก่า
มีทั้งรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
รุ่นลูก ปลานี่เนี่ยเขาซื้อมันบ่ค่อยชั่วเพราะว่ามันต้องไปซื้อจากศูนย์มาโดยตรงแล้วมันก็ได้พันธุ์ใหญ่ๆของเขา
ครับ การซื้อพันธุ์ปลาพี่น้องนะครับ
ซื้อมักง่ายข้างทางบ่ชั่วดอก
ขอแนะนำนะครับหาเลือกสถานที่ แหล่งขายพันธุ์ปลาที่มีคุณภาพนะครับ
นี่ตัวใหญ่มันก็ใหญ่อยู่ประมาณฝ่ามือได้แล้วล่ะเรื่องใหญ่ตัวใหญ่มันนั่นแต่ว่าซุ่มออกลูกน้อยๆมากคือไว้แท้แต่เนี่ยมัน
ครับ นั่นก็ออกลูกไว้เนาะช่วงนี้มันเป็นช่วง
ถึกปลาหยังเขา แต่อันปลาหมอตัวใหญ่ที่ว่าเอามาปล่อยนั่นก็ใหญ่แล้วละทำปลาเข็งหน้าเฮาละทำปลาหมอหน้าเฮาแล้ว
ฤดูฝน ครับ
แต่ปลาดุกนี่ใหญ่แท้ทำแขนแล้ว
ครับหากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับไอเดียนะครับโมเดล คันที่เอื้อนว่าโคกหนองนามันกับบ่แม่นคือของเพิ่นนะครับเป็นแบบว่า โคกหนองนาด้วยภูมิปัญญาเจ้าของนะครับใส่งบประมาณบ่หลายหลักพันนะครับ พี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้สนใจคลิปนี้นะครับว่าคลิปนี้มีไอเดียมีประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรที่รักเกษตรทุกท่านนะครับจังใดก็จะเริ่มกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวพ่อกับแม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะพาพี่พ่อน้องมาเมืองตอนปลาใหญ่นะครับจะพาพี่พ่อน้องมาเมืองตอนปลาใหญ่นะครับว่าผลผลิตที่เฮ็ดมามันมีความสุขมันได้ทุน หรือว่าได้แบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอคำว่าสวัสดีครับพี่น้องอ้าวสวัสดีพี่น้องนะเร็วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ